สวัสดีค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพูดคุยสบายๆนะคะถามปัญหาเรื่องสุขภาพและความงามที่เพื่อนๆถามเข้ามาใน inbox ของเนยนะคะ เดี๋ยวเราก็รอเพื่อนเข้ามาสักพักหนึ่งก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเนยปิดเพลงก่อน สวัสดีค่ะสบายดีนะคะ สบายดีกันทุกคนนะคะฝากแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีทุกคนเลย นะคะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันจันทร์ด้านนอกรถติดไหมเอ่ย ด้านนอกรถติดไหมคะที่หน้าคอนโดเนยตอนนี้รถติดยาวไปถึงปากซอยแบริ่งเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเนยก็ รวบรวมคำถามไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนะคะ จากไลฟ์ที่แล้วที่เราไลฟ์สดกันไปนะคะเรื่อง3เคล็ดลับกระชากวัยสู่ความอ่อนเยาว์นะคะ ได้ feedback กลับมาโอ้โห มากมายเลยค่ะทุกคน feedback เยอะมาก inbox แตกเลยทีเดียวนะคะก็คือ พี่ๆเพื่อนๆนะคะถามเข้ามานะคะเดี๋ยวเนยขออ่านนิดนึงเนาะเริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเค คำถามแรกนะคะถามว่าทำไมน้องเนยขาวจัง ทำไมขาวใช่ไหมก็เนยเนี่ยเป็นคนที่ ชอบอากาศเย็นๆนะคะแล้วก็ ถ้าหลีกเลี่ยงได้เนี่ย activity หรือว่ากิจกรรมอะไรเนี่ยที่จะต้องไปแบบ เผชิญกับมลภาวะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันหรือว่าแสงแดดจัดๆเนี่ยเนยนะคะก็จะนะคะหลีกเลี่ยงนะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้เนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงเลยหรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเนยนะคะก็จะใส่เสื้อแขนยาวนะคะเพื่อ protect ผิวนะคะจากแสงแดดหรือก็ใส่กางเกงขายาวนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็มีร่มแล้วก็แว่นตาเนี่ยก็จะดีมากเลยนะคะทุกคน มาที่คำถามที่2นะคะที่ถามกันเข้ามาเนาะถามว่าน้องเนยได้ฉีดผิวไหมคะ ตอบตรงนี้เลยนะคะว่าเนยไม่ได้ฉีดผิวนะคะแล้วก็กรรมพันธุ์เนี่ยไม่ใช่กรรมพันธุ์ที่ ขาวมากนะคะคือ ที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นคนที่ผิวขาวนะคะแต่จะเป็นขาวเหลืองนะคะไม่ได้ขาวแบบ อมชมพูแบบนี้นะคะแต่ว่าที่ขาวได้แบบนี้ก็เพราะว่าการที่ทาครีมบำรุงดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ทาครีมกันแดดที่มีคุณภาพนะคะ มาคำถามต่อไป ใช้ครีมบำรุงผิวอะไรบ้างคะ ใช่โอ้โหพูดถึงเรื่องครีมบำรุงผิวของเนยนะ คือเนยอ่ะใช้เยอะมากเลยทุกคนคือในห้องน้ำเนยเนี่ยจะเต็มไปด้วยครีมบำรุงผิวนะคะถ้ามีเป็นตู้เซฟหรือว่าตู้เย็นหรือว่าตู้อะไรที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยก็คือ มันจะเต็มไปด้วยครีมบำรุงผิวของเนยเลยแต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนยจะเน้นไปที่บำรุงผิวให้ชุ่มชื่นนะคะแล้วก็จะโปรเทคผิวด้วยครีมกันแดดที่มีคุณภาพอย่างที่เนยได้กล่าวมาเนาะ อ่ะ ต่อนะคะ ทานอาหารเสริมบ้างไหมคะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ที่ถามมาว่าทานอาหารเสริมบ้างไหมคะ อาหารเสริมก็ทานค่ะทุกคนที่เนยเลือกทานอาหารเสริมนะคะเพราะว่าเนยคิดว่าบางทีเนี่ยอาหารที่เราทานเข้าไปมันก็ไม่ได้แบบครบ5หมู่ซะทีเดียวเนาะแล้วก็เนยก็จะทานพวกคอลลาเจนนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของสมุนไพรด้วยกลูต้าด้วยแต่ก็จะเป็นในปริมาณที่พอเหมาะนะคะคือเราไม่ได้กินแบบโอเวอร์โดสหรือว่ากินเยอะจนเกินไปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะเดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนนะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะทุกคน อ่ะมาต่อที่คำถามต่อไปเนาะ ได้ทำปากไหมคะ ปากอ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆเลยนะคะทุกคน อันนี้คือไม่ได้ทำปากกระจับหรือว่าไม่ได้ฉีดปากเบอร์อะไรทั้งสิ้นนะคะคือเป็นคนที่คุณแม่รักมากนะคะให้ปากสวยมาอยู่แล้วนะคะปากไม่ได้ฉีดนะคะที่ปากดูเบิร์นเนี่ยเพราะว่าทาลิปเกินปากนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนเวลาที่เราอยากให้ปากเราอวบอิ่มแล้วก็ทาลิปให้มันแบบว่าเบิร์นๆขึ้นไปอย่างนี้เนาะ อ่ะมาที่คำถามต่อไปนะคะ ได้ทำตาไหมคะ ตาไม่ได้ทำนะคะทุกคนถ้าอยากตาสองชั้นนะคะก็ติดสติกเกอร์หรือว่ากรีดอายไลเนอร์นะคะแต่ว่านี่เนยไม่ได้ติดสติกเกอร์นะคะก็คือกรีดอายไลเนอร์อย่างเดียวนะคะอ่ะมาที่คำถามต่อไป ได้ทำจมูกไหมคะจมูกทำค่ะเนยทำศัลยกรรมจมูกได้ปีนี้เป็นปีที่ เข้าปีที่12 13แล้วนะคะทำตั้งแต่ ทำนานมากแล้วค่ะทุกคน ทำที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะทำจมูกนะคะทำกับคุณหมอคือจำชื่อคุณหมอไม่ได้แล้วอะทำที่โรงพยาบาลยันฮีถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทำศัลยกรรมจมูกที่สวยแล้วก็ปลอดภัยนะคะก็เข้าไปดูในเว็บของโรงพยาบาลได้เลยนะคะมีคุณหมอให้เลือกมากมายเลยแต่คุณหมอที่ทำให้เนยจำไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าทำนานมากๆแล้วด้วยนะคะ มาที่คำถามต่อไปนะคะ น้ำหนักเท่าไหร่คะเนยหนัก53นะคะทุกคน แล้วก็ คำถามต่อไป น้องเนยหน้าเด็กมาก มีวิธีดูแลตัวเองยังไง ยังเรียนอยู่ไหมคะ หน้าเด็กมากสวัสดีค่ะทุกคนHello Who are you Hello Mohammed นะคะ สวัสดีค่ะ คำถามที่ผ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหมถามว่า น้ำหนักเท่าไหร่เนาะก็ตอบไปแล้ว53นะคะทำไมทานเยอะแต่ไม่อ้วน ทานเยอะแต่ไม่อ้วน อันนี้คือสำคัญมากเลยนะทุกคน จากคนที่ใกล้ชิดเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่รู้จักเนยเนี่ย จะรู้เลยว่าน้องเนยเนี่ยสายกินมากถ้าเจอกันนี่ก็จะลากกันไปกินตลอดเลยตั้งแต่ถ้าเกิดเจอกันเช้าก็ กินตั้งแต่เช้ายันค่ำยันแบบแยกย้ายค่ะจะชวนกินตลอดเลย เพื่อนๆก็ถามว่าเฮ้ยน้องเนยมีเคล็ดลับอะไรทำไมแบบทานเยอะแต่ไม่อ้วนเลยหุ่นดีมากเอวเป็นเอวก้นเป็นก้นนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยเนยก็จะเลือกทานอาหารนะคะที่ มีประโยชน์แล้วก็เนยก็ จะไม่ทานสัตว์ใหญ่นะคะหรือว่าไก่หมูเนื้อวัวอย่างเงี้ยเนยก็จะไม่ทานเลยนะคะนอกนั้นเนยก็จะทานหมดเลยนะคะยกเว้นพวกสัตว์ที่แบบเป็นสัตว์แปลกๆอะไรเงี้ยก็เราก็จะไม่ทานเหมือนกันนะคะเราก็จะเน้นเป็นพวกผักพวกผลไม้แล้วก็อาหารที่มีประโยชน์อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็พวกแป้งอะไรเยอะๆเนยก็จะงดเหมือนกันนะคะคือทานได้แต่ว่าทานแต่พอเหมาะเนาะอ่ะมาที่คำถามต่อไปนะคะทุกคน อ๋ออันนี้ค้างอยู่เนาะน้องเนยหน้าเด็กมากยังเรียนอยู่ไหมคะ หน้าเด็กมากก็หน้าเด็กจริงอ่ะอันนี้ก็ยอมรับนะคะตอนนี้เนยก็เรียนอยู่นะคะที่มหาวิทยาลัยเกิกนะคะสวัสดีค่ะคุณภูมินนะคะน้องเนยก็เรียนอยู่นะคะที่มหาวิทยาลัยเกิกนะคะเรียนปริญญาโทนะคะบริหารธุรกิจเนาะอ่ะมาที่คำถามต่อไปนะคะน้องเนยทำงานอะไรคะณปัจจุบันนะคะเนยก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ Baby Cute เนาะพี่ๆเพื่อนๆคงจะรู้จักแล้วนะคะ อ่ะอีกหนึ่งคำถามนะคะน้องเนยเป็นคนเหนือหรือเปล่าคะผิวสวยและขาวมากอ่ะคำถามนี้น่าสนใจมากเลยทุกคนคือเนยไปไหนนะก็คือมีแต่คนแบบทักเนยเรื่องผิวเยอะมากคือเจอกันเนี่ย 99% เลยเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วจะทักว่าขาวมากนะคะทุกคน ทักว่าขาวมากทุกคนจะเจอแล้วทำไมน้องเนยขาวมากขาวมากทำอะไรทำไมยังไงถึงขาวอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนเหนือหรือเปล่าทำไมผิวถึงได้ขาวนะคะจริงๆแล้วเนยไม่ใช่คนเหนือนะทุกคนเนยเป็นคนอีสาน 100% นะคะคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนอีสานนะคุณพ่อเป็นคนร้อยเอ็ดนะคะคุณแม่นะคะเป็นคนสกลนครนะคะ อ่ะต่อค่ะ น้องเนยมีแฟนหรือยังคะ <laughs> ตอบยังไงดีอะทุกคน เนยมีครอบครัวแล้วนะคะ คำถามสุดท้ายนะคะถามว่าน้องเนย อันนี้คือ <laughs> อันนี้คือเราไม่ขอตอบดีกว่าเนอะเป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะออกไปทาง18บวกนะคะอันนี้ขอแบบ ปิดไว้เนาะ สำหรับคำถามที่น้องเนยเนี่ยรวบรวมมานะคะที่มีประมาณ2 4 6 8ประมาณ10คำถามก็คือ ตอบให้หมดแล้วนะคะทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนเลยก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ครอบครัวที่น่ารักขอบคุณครูแอ้กศินานะคะที่เป็นกำลังใจให้เนยคอย support สนับสนุนเนยในทุกๆด้านเลยแล้วก็เสมอมาแล้วก็ตลอดไปแล้วก็ขอบคุณนะคะลูกค้าด้วยนะคะที่ออเดอร์สินค้าเข้ามาอย่างมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Instagram นะคะหรือว่าใน Line แล้วก็ใน Facebook นะคะอ่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะแล้วก็ จะลาเพื่อนๆทุกคนแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะใช้ชีวิตนะคะด้วยความสุขนะคะคิดน้อยๆสนุกให้มากนะคะสวัสดีคุณบิ๊กนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ